กลับเข้าสู่สมหวังกับ Atomic ครับผมชัยพิรมกับอาจารย์
ครับ โพสชัดณเชียงใหม่
โค้ชชัดณเชียงใหม่
ครับ
โค้ชชัด
โพสชัด
นะครับยังอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
เราจะเข้าสู่เรื่องราวของการทดสอบนะฮะเป็นบทพิสูจน์ที่น่าสนใจทีเดียวท่านผู้ชมครับเพราะอาจารย์บอกว่า ไอ้เจ้า Atomic ที่มันมี static ที่เป็น
ใช
negative ion เนี่ยนะครับ
่ ถูกต้องครับ
มันเกาะติดผิวเหล็ก
อืมครับ
ผมขออนุญาตนะเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยบางทีหลายๆคนกำลังติดตามอยู่ว่าเรื่องของความสึกหรอที่เกิด
ครับ ครับ
เรื่องของแรงเสียดทานที่เกิดเรื่องของน้ำหนัก
ถูกต้อง ครับ
โหลดหรือภาระที่เกิดขึ้นกับรถยนต์
ถูกต้องครับ
โอ้โหยิ่งถ้าเป็นรถภาคการเกษตรมันทุกกันทิ้ง2 ตัน 3 ตัน
ใช่
ไหวไหมครับ
ไหวครับถ้าใช้
10 ล้อไหวไหมครับ
ไหวครับถ้าใช้ Atomic แล้วสู้ได้ทุกอย่าง โอ้อาจารย์
พิสูจน์ยังไงครับอาจารย์ครับเชิญครับมาลองดู
เอานะครับท่านผู้ชมครับเครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่อง test Timken machine เป็นเครื่องที่
ครับ
test ในห้องทดลอง
ทั่วๆไปก็ใช้กันอย่างนี้
ทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสียดสีการเสียดทาน
และการเสียดทานอย่างนี้
นั่นแหละครับอันนี้นะครับอาจารย์ครับอุปกรณ์ก็จะมีอย่างนี้นะฮะนี่คือเหมือนสวิตช์เราสตาร์ทรถ
เป็นไงครับ ครับ สมมติบิดกุญแจจึง
สตาร์ทปั๊บ ตัวนี้เหมือนลูกสูบ
ลูกสูบหมุน
ตัวนี้ลูกสูบเห็นไหมฮะลูกสูบเคลื่อนที่แล้ว
ครับลูกสูบ วิ่ง กันนะโอเค
เราก็เอาลูกปืนตัวเมื่อกี้ครับที่อาจารย์
ครับ
test กับน้ำเมื่อกี้นะ
ครับ
เอามาล็อกให้อยู่กับที่เสร็จเรียบร้อยไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันเหมือนเสื้อสูบ
เหมือนเสื้อสูบ ถ้ารถใหม่ๆขอโทษนะครับอาจารย์ครับมันจะต้องไม่มีรอย
ครับ ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวผมดูนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ เอาให้ท่านผู้ชมดูครับ
เรียบกริบเลยไม่มีเลยนะครับไม่มีขูดก็ไม่โดนไม่สะดุดเลยนะ
ใช่
ไม่มีรอยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงแรกอาจารย์จะพิสูจน์ยังไงให้เห็นครับ
ผมจะพิสูจน์ว่ารถทุกคันไม่ว่าเครื่องยนต์เบนซินดีเซลรถใช้แก๊ส LPG หรือ CNG
ครับ
ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นก็คือต้องมีน้ำมันเครื่องอาจารย์
ทั่วๆไป
เรามา test ก่อนว่าน้ำมันเครื่องนั้น เมื่อท่านใส่เข้าไปแล้ว
ครับ
มันใช้ไปใช้ไปมันสึกหรออย่างไรถามว่าน้ำมันเครื่องทุกยี่ห้อดีไหมดีหมดครับเพราะ
ก็คือมันก็ใช้กันทั่วไปอยู่แล้ว
ใช้กันทั่วไปดีอยู่แล้วเพราะได้รับอนุมัติจาก
ถ้าไม่ดีก็เครื่องก็พังหมดนะ
ธุรกิจพลังงานถือว่าดี
นั่นแหละ
แต่ทีนี้ใช้ไปแล้วถึงอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
นะครับ
เราไม่ปฏิบัติตาม
อ๋อส่วนใหญ่เอาเดี๋ยวก็ได้นะยังไม่ว่างเดี๋ยวไปธุระก่อน
เรายืดออกไป ใช่นั่นแหละครับแล้วบางทีเราบรรทุกโหลดเกินไป
โอ้นี่สำคัญ
จะเห็นรถกระบะรถบรรทุกบางคันใช่ไหมเขาให้บรรทุกเท่านี้โอ้โหบรรทุก
อันนี้สำคัญ เสริมเข้าไปเพราะว่าบางทีการเดินทางมันขาดทุนไง
มันหนัก ใช่
รับจ้างก็ไม่คุ้มเป็นของทุกเองก็อยากจะเอาไปทีละมากๆจะได้ขายจำนวนกิโลเยอะๆ
ใช่ ครับและที่สำคัญที่สุด ถนน บ้านเมืองเรา
พังหมดเลย
ถนนพังยังไม่พอเป็นหลุมเป็นบ่อ
โอ้โห
รถเราวิ่งมันก็บึบบึบบับ
บุบปับบุบปับอ๋อ
เครื่องยนต์มันก็เหมือนกันล่ะครับเหมือนเราดื่มน้ำเยอะๆก่อนเราจะวิ่งเราดื่มน้ำสัก3
ครับ
แก้ว
จุกกะทีอาจารย์โอ้โห
อาจารย์ไปวิ่งมันจะอยู่ในท้องแล้วนี่บุ๋มบับบุ๋มบับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมา
บกปักบกปัก อ่ะลองดูเลย
test ดูเอามาใส่ตรงนี้เอามา
ครับ
test เรื่องของการเสียดสีตรงนี้ก่อนนะครับดูนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่สมมติเป็นลูกสูบเป็นส่วนที่มันเคลื่อนที่นะฮะแล้วมันจะเกิดการเสียดสี
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองพิสูจน์ดูเอาละครับนี่คือเหล็กเรียบๆท่านผู้ชมครับไม่มีรอยอะไรเลยผมเป็นพยาน
เนี่ยนะฮะ ครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ
นะเอาใส่เข้าไป
ใส่เรียบร้อยแล้ว
โอเค เอาเลยครับต่อเลยครับ
นะครับ ตรงนี้นะฮะจะเกิดการเสียดสีนะอาจารย์นะ
ฮะ คือเกิดจุดหมุนระหว่าง2จุด่นี้
ใช ผมสตาร์ทเหมือนรถทั่วๆไปชึ่ง
สตาร์ท จึง ก็วิ่งปกติอาจารย์
เห็นไหมฮะ เรียบร้อยแต่ท่านต้องเข้าใจว่าเบนซินรถเบนซินรถดีเซลมันจะต้องมีบรรทุกมีโหลด
ครับ มีภาระของมัน เป็นไงฮะอาจารย์
สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวโหลด
ตัวโหลดก็คือน้ำหนักที่ใส่ลงไป
เห็นไหมฮะใส่เข้าไปละ
เสียงรู้สึกแมงแมงแล้วนะ
เสียงเครื่องยนต์พอมันเสียดสีกัน
เริ่มมีภาระแล้ว
เสียงเครื่องยนต์จะดังอาจารย์เอาแล้วนะครับ นะฮะ
โอ้ แรงขึ้นเลย
ดังขึ้นเลยฮะ
ท่านผู้ชมคงได้ยินนะครับคงได้ยินนะครับ
พอเสียดสีกันเข้าความร้อนเกิดแล้วอาจารย์
โอ้โหควันขึ้นแล้ว
เห็นไหมฮะเอาบรรทุกเข้าไป
เอาละสิเอาสิ เติมก็ไอ้จ้า
เห็นไหมครับ
โอ้โหดังกาวอุ้ยควันออกแล้วอาจารย์ไหวไหมเนี่ย
เห็นไหมครับ เอานะบรรทุกหนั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 กน็อกแล้วครับ
หนักเข้าไปอีก ไอ้นี่คือสมมุติว่า
ควันขึ้นแล้ว
ณขณะนี้เครื่องยนต์น็อก
เครื่องยนต์น็อกแล้วครับ
แปลว่าไอ้น้ำมันหล่อลื่นที่ว่านี้หมดศักยภาพ
หมดสภาพบางทีน้ำมันเครื่องแห้งอาจารย์มันไม่ขึ้นไปเลี้ยงไอ้ลูกสูบเสื้อสูบ
โอ้โห โอ้
เรียบร้อยเลยครับ
เขาเรียกไอ้นี้ต้องโอเวอร์ฮอน
โอเวอร์ฮอนแล้วครับ 2-3 หมื่นแล้วครับโอ้โหอ้าวทีนี้
ย กเครื่อง แก้วิธีแก้ดูดิทำยังไง
เรามาดูนะเรามาดูนะ
มา ดูซิว่ามันสึกไปแค่ไหน
ดูว่าที่มันน็อกไปนะผ่าเครื่องออกมาแล้ว
มา
เห็นไหมฮะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
แหวงครับโอ้โหร้อนด้วยจ้ะเนาะ
ร้อนนะครับ
โอ้นี่คือการเสียดสีที่มัน
ใช
โอ้โหเกิดพลังงานสูงสุดตรงนี้
่ ครับ
นี่ครับร้อนเลยครับไม่คงไม่ต้องเขี่ยให้ดูมั้งครับดูจากระยะที่สึกลงไปนี่ผมว่าโอ้โหเป็นมิลนะมั้งเนี่ย
ครับ
ลึกนะครับอาจารย์ครับ
อันนี้เราสาธิตเพียงแค่นิดเดียวนะอาจารย์
นะแล้วถ้ามันใช้นี่โอ้โหเครื่องยนต์กี่พันรอบ
โอ
โอ้ยอ่ะงั้นต่อไปทำไงครับ
้ เอาแล้วนะครับ
พิสูจน์ต่อ
ทีนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เรา เปรียบเสมือนว่าความสึกตรงนี้เหมือนรถที่ใช้ ไปตั้งแต่3 ปีขึ้นไป
ครับ
มันเป็นตามดมันสึกเท่าไหน เราเอาสารลื่น Atomic ใส่ลงไปในห้องเครื่องยนต์
ครับ
พอมันเคลือบเรียบร้อยการสึกก็จะสึกเท่าเดิม เพราะมันลื่น
ครับ
สึกเท่าไหนสึกเท่านั้น ปกป้องการสึกหรอตั้งแต่เราเติมสารลื่น Atomic เข้าไป
โอ้
นะฮะดูนะครับ
นี่สำคัญสำคัญลองดูครับท่านผู้ชมครับติดตามต่อนะฮะตอนนี้
ผมจะ เอา Atomic
เราจะใช้สาร Atomic นะฮะ
นะฮะ
เอามาเสริมดูซิว่าเป็นยังไง
นะครับ
แล้วมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าช่วยได้จริงแปลว่าไงครับมันต้องไ
มันจะไม่สึกหรอแล้วเครื่องยนต์ก็
ม่สึกเพิ่มอีกแล้วก็ไม่น็อก
จะไม่น็อก
โอ้ชัดเจนนะอาจารย์นะ
เอานะครับครับ
นี่ครับเติมลงไปเอาแล้วนี่ครับสาร Atomic ของเรา โดยยังไม่ต้องขยับอะไรเลยแล้วเดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันดูนะครับว่ามันจะสึกมากไปกว่าเดิมไหมแล้วน็อกหรือไม่
ครับ ครับอ้าว
พิสูจน์กันดูครับ
สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ
ปึ้ง
ปึ้
ไปแล้ว
ง ครับตอนนี้
ฮะ
5-10 นาทีมันเริ่มเข้าไปเคลือบละ
ก็
เหมือนรถเราอ่ะ
คือสารหล่อลื่นเดิมจะพาเข้าไปเคลือบ
ครับ ใช่เสร็จแล้วอ้าวบรรทุกโหลดลงไป
อ๋อ เนี่ยยังไม่ถึง5 นาทีสมมุติเอา
สมมุติเอานะครับเอาละ
นี่เร็วขนาดนี้นะ
ครับผม
โอเคเลยอ่ะ
เอาละนะครับบรรทุกลงไปนะครับ
เอาละครับมาฟังกันดู ทำไมเสียงมันไม่ดังเหมือนเมื่อกี้ล่ะ
เสียง เห็นไหมฮะเพราะถ้าสมมุติว่าบ่าวาล์วมันเคกเสียงดังก็แก๊กในห้องเครื่องยนต์ใช่เอา
เงียบขึ้น การเสียดสีสูง
Atomic ไปใส่นี่เงียบเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ดูนะครับใส่เข้าไปอีกที เห็นไหม
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แปลกเนาะผมขออนุญาตอาจารย์ผมกดได้ไหม
ลองเพิ่มโหลด
ผมเพิ่มโหลดนะไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่ากันเอา
เฮ้ย
อึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่กระดกเลย เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ
แล้วทีนี้อาจารย์เวลาเราขับไปพอไปถึงบ้านปั๊บเราดับเครื่อง
อะไรขนาดนั้นนี่ ครับ
พอเราดับเครื่องเช้ามา น้ำมันเครื่องไหลจากห้องเครื่องไปนอนใต้ท้องนา
แน่นอนมันเป็นหลักของแรงสูนถ่วงของโลกอยู่แล้ว
ทีนี้สารลื่น Atomic สารเสริมตัวนี้มันเข้าไปเคลือบไปแล้ว
เป็นไงฮะ
เช้ามาท่านใช้กุญแจเสียบ
สตาร์ท
สตาร์ทเช็คชึ่ง ทั้งที่มีโหลด
โอ้
เหมือนอย่างกับว่า รถเครื่องยนต์การเกษตรอะไรต่างๆรถบรรทุกการเกษตร
นะ
บรรทุกเต็มรถเลยพรุ่งนี้เช้าจะไปส่งที่ตลาดแต่ต้องเข้าบ้านนอนก่อน
ทั้งที่โหลดยังอยู่บนรถ
ของมันอยู่ มันอยู่บนรถเนี่ยครับอาจารย์
โอ้โหก็หนักอยู่งั้นนะดิ
หนักอยู่นั่นแล้วเพราะฉะนั้นสตาร์ทตอนเช้ามายิ่งหน้าหนาว
เครื่องยนต์จะไหวเหรอ ตึง โอ้โหมันหนืด
โอ้อากาศมันเย็นอากาศมันเย็นกว่ามันจะขึ้นมาได้นะอาจารย์
น้ำมันจะหนืด โอ้โหนานมาก
โอ้ถ้าใส่ Atomic แล้วสตาร์ทนี่ชึ่ง
ทั้งที่มีภาระอยู่อย่างนั้น
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
นี่นะฮะสำหรับรถที่ใช้3 ปีขึ้นไปแล้ว
นะยิ่งแจ่มเลยโอ
เรามาดูว่า
้ มาดูซิว่ามันสึกหรอโอ้โหท่านผู้ชมครับแหมเมื่อกี้อยากให้เห็นจังเลยผมกดไปนี่มือผมบุ๋มหมดเลย
ครับ
<laughs> กดสกระดกเลยเป็นไงฮะเราดูซิ
ตรงนี้เห็นไหมฮะ
เอาละมาดู
สึกเท่าไหนสึกเท่านั้นอาจารย์
โอ
โอ้เห็นหรือยัง
้ อ้าว
ร้อนนะร้อนนะ
ยังเท่าเดิมโอ้โหแต่ร้อนจริงๆเลยนะโอ้ครับ
มันสึกเท่าเดิมนะอาจารย์เห็นไหม
อาจารย์ร้อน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 โอ้เดี๋ยว โอ้โห
เห็นไหมครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้ท่านเห็นชัดๆเลยนะฮะ เอามากางให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่
โอ้โหจับแต่ยังร้อนมืออาจารย์นี่สุดยอดมาก
ครับ
ทดสอบจนชินเลยเนาะอ่ะนี่ครับเมื่อสักครู่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็อยู่เท่านี้ครับ
ครับ ใช่
โอ้มันสุดยอดมากเลยจอร์จ
ครับ หมายความว่าสึกหรอเท่าไหนสึกหรอเท่านั้น
ยังอยู่เท่าเดิมมันปกป้องแล้ว
ปกป้องตั้งแต่เราใส่เข้าไปเลย
คุ้มครองไว้
เห็นไหมฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
กรณีเอางี้ น้ำมันเครื่องแห้งหมดเลย ถ้าอาจารย์ยังยืนยันว่ามันยังเคลือบอยู่เนี่ย
ครับ
พิสูจน์ได้ไหมครับ
ได้ครับก็
มันยังหมุนได้
หมุนได้เราก็เช็ดน้ำมันเครื่องออกเหมือนว่าในห้องเครื่องเนี่ยนะครับ
เอา แล้วเอาแล้ว ไม่มีน้ำมันเหลืออยู่เลย
ไม่มีละมันแห้งไปละมันแห้งไปละ
โอ้โหเอา
นะครับ
ผมเช็ดอันนี้ด้วยนะไม่ให้มีเลยนะนี่นะ
ครับเช็ดเลยครับ
นี่ครับเช็ดออกเลยครับมาเลย
ดูนะครับ
มา อยากรู้
เราเปลี่ยนมุมกัน
ขยับที่
ฮะขยับ
ดูสิดูความสึกหรออันนี้แปลว่ามันเคลือบทั้งอันแล้ว
ใช่
ก็สามารถทดสอบตรงไหนก็ได้
ครับ หมายความว่าอย่างนี้อาจารย์ถ้าสมมติในกรณีฉุกเฉิน
ครับ
รถเราไปอย่างที่อาจารย์ว่านะแทงไปคูดกับไอ้ลูกระนาดตามหมู่บ้านต่างๆน็อตเนิร์ดหลุดไปน้ำมันเครื่องแห้ง
โดนก้อนหินโดนตอ ไหลหมด
เราก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถเราเราค่อยๆประคองไปบ้านไปอู่
ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหน้ำมันเครื่องแห้งหมดก็ยังต้องขับได้เป็นปกติไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ผมขอแค่เพียงว่าประคองรถให้กลับบ้านได้ก็พอ
ถูกต้อง
พิสูจน์เลยอาจารย์อยากรู้ครับอยากรู้ครับ
นั่นแหละครับนะ นะครับ
ท่านผู้ชมตามดูอีกนะครับเอาละ
เห็นไหมฮะ อ้าวสตาร์ทนะ
นี่แห้งสนิทเลยนะครับไม่มีน้ำมันเลย
นะครับ
วิ่งได้อยู่
วิ่งได้สตาร์ท
ไม่มีโหลดอาจารย์ธรรมดา
ทีนี้ ตามปกติเนี่ยโหลดใช่ไหมฮะเราใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาแค่นี้มันหยุดแล้วอาจารย์
เสียงจะดังด้วยแหละผมจำได้มันแคกเลย
นะครับนี้
ครับ
เราเอาแค่2ลูกนี่ก็เห็นไหมครับ
โอ้โหนี่ก็พิสูจน์แล้วแค่นี้ผมกลับบ้านได้แล้วอาจารย์
ใช่
ถูกไหมครับ
ไปถึงบ้านแล้วอาจารย์
ขอโทษถ้ารู้น้ำมันแข็งแตกนี่ถ้าเกิดผมทุกกล้วยทุกอ้อยมาผมขนลงหมดเลยนะ
โอ้ใช่
ผมไม่เอาไว้เลยเพราะไม่งั้นผมไม่ถึงบ้านไม่ถึงอู่
ใช่ใช่เอาเพิ่มไปให้พี่สักอันหนึ่งนะอาจารย์
นั่น มีแถมอีก
นี่สตาร์ทเห็นไหมฮะไปง่าย
นั่น โอ้โหนี่ผมครับนี่ฮะ3ก้อนนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เห็นไหมครับ ก้อนหนึ่งนี่นะครับหนัก 2 กิโลกรัมอาจารย์ลองดู
ครับ โอ้โห นี่แท่งเหล็กนะครับไม่ใช่แท่งไม้
นะ ครับ เนี่ยนะครับเรามาดูนะ
มาดูซิมันสึกหรอไปแค่ไหนยังไง
เห็นไหมฮะ
ดูนะครับดูนะท่านผู้ชมครับ
นี่เครื่องคุณน็อกไปแล้วเครื่องคุณน็อกไปแล้ว
น้ำมันเครื่องไม่มีเลยท่านผู้ชมครับ โอ้เอ้า
เอาเห็นไหมฮะ
ไม่มีอะไรเลย
เห็นไหมครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับมันสุดยอดจริงๆ
จากที่เราเห็นตอนแรกเห็นไหมฮะอาจารย์นี่
ดูโอ้โหลึกบึงลงไปเลย
เห็นไหมฮะ
นี่ไม่มีรอย
ครับ
นี่ขนาดไม่มีน้ำมัน
ครับ
เช็ดออกไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นี่อย่างที่บอกว่ามันเคลือบอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับมันเคลือบอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับช้าไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้
ครับ
รีบเลยครับการปกป้องเป็นเรื่องสำคัญการป้องกันดีกว่าการแก้ไข อย่ารอให้มันต้องไปโอเวอร์ฮอนเครื่อง 2-3 หมื่นเก็บไว้
ใช่